ครับก็เอ่อทุกวันนี้เราจะมี แคมป์ฟุตบอลหลายอย่างให้เราได้สรรหาได้เลือกที่จะไปอบรมนะครับ ก็อยากให้น้องๆเดินหาโอกาสครับผมเพราะว่า โอกาสเรา มันจะสามารถให้เราเอ่อก้าวถึงไปอีกจุดหนึ่งได้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เอ่อถึงจุดสูงสุดของของแคมป์แต่ละแคมป์ที่จะ เอ่อพานักกีฬาไป ต่างประเทศหรือว่าจะได้เอ่อ เอ่อชนะเลิศหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่เราก็ จะได้รู้ว่าอย่างน้อยซะเราจะได้รู้ว่าฝีมือเราระดับไหน แล้วก็เราจะได้กลับไปพัฒนาให้มันดีกว่าเดิมครับผม ก็ จะได้รู้จุดอ่อนด้วย คือ คือเราต้องพัฒนาให้ได้ดีกว่าเดิม คือเราสังเกตง่ายๆคือ ว่าคนที่ได้ชนะเลิศหรือว่าได้โอกาสได้ไปต่างประเทศจากการอบรม คือ เขาเก่งตรงไหนเขา เขาพัฒนาตรงไหนมาเราทำไมสู้เขาไม่ได้ เราต้องกลับไปพัฒนาให้ดีกว่าเดิมครับ จาก จากที่เราได้มาสัมผัสแคมป์นะครับ คือเอ่อ ก็คืออยากจะแนะนำน้องๆว่าทุกวันนี้เอ่อมีแคมป์ฟุตบอลเยอะอย่างเอ่อ ของ อลิอันซ์ จูเนียร์ฟุตบอลก็ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่เอ่อ อยากให้น้องๆเข้ามาสัมผัสดู เพราะว่า จากการที่จะได้เข้ามาอบรม แล้วก็ถ้าประสบความสำเร็จหรือว่า เอ่อมีฝีมือก็จะมีโอกาสได้ไปเอ่อ ยัง บาเยิร์นมิวนิกไปสัมผัสบรรยากาศของฟุตบอลระดับโลก หรือว่านักเตะระดับ ซูเปอร์สตาร์ระดับโลกอะไรประมาณนี้ครับ ก็อยากเชิญชวนน้องๆให้ให้ ลองเข้ามาเอ่อฝึกอบรมดู แล้วก็อาจจะมีสานต่อไปยัง อะคาเดมี่ของอินทรีเพื่อนตำรวจก็ได้ครับ เพราะว่าทุกวันนี้ก็จะมีสตาฟโค้ชคอยดูนักเตะ เข้ามาเสริม ทุกๆปีอยู่แล้ว ก็อยากจะเชิญชวนครับผมเพราะว่า โอกาสเรา ทุกวันนี้อยากให้น้องๆเดินเดินเข้าไปหาครับ อย่าไปกลัวอย่าไปอายว่าเราไม่เก่งหรือว่าเรา เราฝีมือไม่ถึงก็ ก็เข้ามาดูก่อนนะครับ เพราะว่าเหมือนเป็น เป็นเอ่อโรงเรียนเป็นครอบครัวที่ว่า เข้ามาสัมผัสกันแล้วมันจะจะรู้สึกดีกว่าที่คิดอยู่ เพราะว่ามันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับ